เอาขอฝากความคิดไว้อีกนิดในวันที่สามสิบเนี่ยต้องทำหน้าที่กัน ไม่ได้มาหาเสียงให้ใครแต่กำลังจะมาบอกว่า สงขลามีสิทธิ์ที่จะเป็นสากลมากกว่านครศรีธรรมราช สงขลามีสิทธิ์ที่จะเป็นสากลมากกว่านครสวรรค์ สงขลาจะได้ประโยชน์จากหลายสิ่งหลายอย่างในภูมิภาคนี้ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ประชาคมอาเซียนมากกว่าคนอื่น แต่สงขลาต้องเป็นสากลเองก่อน สงขลาต้องมี คนผู้แทนผู้นำที่เป็นสากลก่อน อุมมะห์มุสลิมเนี่ยเป็นสากล โดยธรรมชาติในตัวของตัวเอง ถ้าเปรียบเทียบกันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย คนที่เป็นสมาชิกของอุมมะห์นี้เดินทางไปต่างประเทศ ไปเห็นไปดูไปพบไปประสบ มากกว่า คนในประชาคมอื่นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ร้อยคนของเราเนี่ยไปอย่างน้อยๆห้าสิบคน ร้อยคนของเขาเนี่ย ไปอย่างมากที่สุด ยี่สิบห้าคน เพราะฉะนั้น ละหมาดไปทางไหนตะวันตกทำไมต้องไปทางนั้นเพราะนั่นคือกิบลัต สำหรับมุสลิมเนี่ย แรงโน้มแรงถ่วงมันเป็นอุมมะห์ใหญ่ของโลก international ระหว่างประเทศนานาชาติอยู่แล้ว โอกาสที่สงขลาจะเป็นนานาชาติอินเตอร์สากลมีมากกว่าคนอื่นเพราะสงขลาอยู่ชายแดนติดกับเศรษฐกิจที่มั่นคงกว่าเรารุ่งเรืองกว่าเราเจริญกว่าเรามีกำลังซื้อมากกว่าเราเขาเป็นประเทศที่ร่ำรวยแล้ว คนอุบลพูดไม่ได้ ติดกับลาวเพราะลาวด้อยกว่าเรา คนศรีสะเกษบุรีรัมย์พูดไม่ได้ ว่าเขาจะเป็นสากล เพราะ เราไปลงทุนฝั่งเขาเขาไม่ได้มาลงทุนฝั่งเราเขาไม่ได้มาซื้ออะไรมากมายนะ เราไปเที่ยวดูของเก่าเขา จะได้ประโยชน์จากการเป็นสากลของอาเซียนน้อยกว่าคนสงขลา สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรระหว่างพม่ากับไทย พม่าเขาไม่มีเงินมากนะเขามารับจ้างอยู่ที่นี่เยอะแยะ เขาหนีมาอยู่ที่นี่เยอะแยะเขามาเป็นลูกจ้างอยู่ในตลาดใน ตลาดแรงงานใน สวนปาล์มในสวนยางเยอะแยะ คนแม่สอดไม่ได้ประโยชน์เท่าที่นี่ อย่างน้อยๆยังไม่ได้ประโยชน์เท่าที่นี่แต่ที่นี่ต้องทำตัวให้เป็นสากลก่อน และที่นี่ต้องช่วยกันล้างช่วยกัน ปฏิรูปช่วยกันแก้ไขให้ประเทศนี้สะอาดมากกว่านี้ครับ ไปนั่งดูประเทศไทยมาห้าปีเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยคือประเทศ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะบอกเข้ามาลงทุนในประเทศไทยต้องกันเอาไว้เพื่อคอร์รัปชัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแมวที่ไหนมันจะมาลงทุนในประเทศไทย มันการเลือกตั้งในวันที่สามสิบมีนาเนี่ยคือส่วนหนึ่งของการปฏิรูปคือการเข้าไปช่วยล้าง ช่วยสะสาง ช่วยทำให้ใครมีหน้าที่อะไรทำให้มันถูกต้อง เล่นพรรคเล่นพวกน้อยหน่อย องค์กรอะไรที่มันไม่ทำหน้าที่ของมันใช้อำนาจเกินเลยปฏิรูปซะบ้าง ท่านจะเลือกสวเข้าไปแต่งตั้งบุคคลที่จะทำหน้าที่แทนท่าน ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นศาลปกครองไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานสำคัญสำคัญรวมทั้งกลตรวมทั้งกตต รวมทั้งคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยกลตเนี่ย เขาตั้งแล้วก็ถอดถอนถ้าทำงานไม่ดี เพราะฉะนั้นหน้าที่ในวันที่สามสิบเนี่ย คือทำให้ประเทศไทยสะอาดกว่านี้ มีประสิทธิภาพกว่านี้ ผมไปอยู่อาเซียนมาห้าปีสังเกตเห็นเลยว่า คุณภาพของคนของเราเนี่ยลงอย่างนี้ครับ เลือกตั้งเสร็จเขาถามผมสุรินทร์หมดไป ห้าพัน กว่าล้าน ได้มาแค่นี้เหรอ สุรินทร์ทำไมไม่ให้ คนของท่านพูดเป็นภาษาไทยแล้วก็หาคนแปลดีๆ เพราะเขาฟังไม่รู้เรื่อง และผมสามารถที่จะบอกได้ว่าคนสิบคนเพราะมันต้องมีสิบคนเพราะมันสิบชาติในวงต่างๆที่ประชุมกันเรื่องอาเซียนเนี่ยรู้เลยว่าคนไหนเป็นคนไทย ไม่ต้องดูป้ายชื่อข้างหน้า รู้ยังไงคนที่เงียบที่สุด คนที่ไม่มีอะไรจะไปเสนอเขา คนที่ไม่มีความรู้ความสามารถที่จะไปโปรโมทส่งเสริมและปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาตินั่นแหละคือคนไทย เพราะไม่ได้แต่งตั้งไม่ได้คัดสรรไม่ได้เลือกมาจากความรู้ความสามารถ หน้าที่ของสวต้องไปประกันว่าต่อไปนี้ มันไม่ใช่พวกแล้วต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องครอบครัวแล้วต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องคนของใครแล้วต่อไปนี้ต้องเป็นคนที่มีความสามารถเพราะคนสงขลาเป็นคนจ่ายภาษีจ้างคนพวกนี้ ถ้าคิดไม่ได้อย่างนี้เนี่ยวันที่สามสิบมันก็อย่างนั้น ท่านจะเลือกด้วยเหตุผลอื่น ท่านจะเลือกเพราะว่าข้าวหมกแพะจานหนึ่ง ท่านจะเลือกเพราะข้าวหลาม ท่านจะเลือกเพราะโรตี เพราะนี่คือที่นครเขาทำกัน ผมไม่ได้ว่าคนสงสารคนสงขลา เพราะฉะนั้นหน้าที่ในวันที่สามสิบนั่นก็คือหน้าที่ถ้ามองจากทัศนะของอิสลามถ้ามองจากทัศนะของอุมมะห์ของเราเนี่ยค่านิยมของพวกเราเนี่ยคือการทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ในฐานะที่เป็นสมาชิกประชาคมสังคมประชาธิปไตย อัลลอฮ์บอกว่าอะตีอุลลอฮะวะอะตีอุรรอซูลวะอุลิลอัมริมินกุม เชื่ออัลลอฮ์ เชื่อฟังมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และ ให้เคารพเชื่อฟังคนที่รับผิดชอบ ในหมู่สูเจ้า แต่ในสังคมนี้เขาบอกว่า ท่านเลือกของท่านเอง อุลิลอัมริมินกุมเนี่ยเลือกเอง แล้วจะเลือกใคร เลือกเพราะอะไร เลือกด้วยเหตุผลอะไรเลือกเพื่อไปทำอะไรให้ชัดเจนวันที่สามสิบนี้ เพราะถ้ามองจากมุมนี้แล้วเนี่ยคือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ผลิตจุฬาราชมนตรีได้ ต้องเลือกสว ที่ถูกต้องได้ ต้องเลือกสสที่จะไปทำหน้าที่แทนเราได้อย่างตรงไปตรงมาอย่างอเดล แล้วท่านเชื่อไหมว่าคะแนนที่จะเข้าไปเนี่ย มันมีผลมากๆ เขาเข้ากันไป เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดคนจากทุกจังหวัดทั่วประเทศกรุงเทพแปดล้านก็เลือกได้คนเดียว ระนองสองแสนก็เลือกได้คนเดียว สงขลาล้านแสนล้านห้าสี่แสนคนก็เลือกได้คนเดียว แต่เดินเข้าไปเพื่อที่จะรายงานตัวใต้ถุนสภา เขามองซ้ายมองขวาเขาจะถามว่าคุณได้มาเท่าไหร่สงขลา เขาจะถามว่าคุณได้มาเท่าไหร่นครศรีธรรมราช คนจังหวัดอื่นบอกว่าผมได้มาสองหมื่น ที่นครเลือกสสคราวที่แล้วมีอยู่คนนึงได้สิบแปดคะแนน แต่ถ้าคนที่ท่านเลือกเดินเข้าไปใต้ถุนสภามอบตัวรายงานตัว กรอกแบบฟอร์ม เพื่อนๆรู้หนังสือพิมพ์ลงทีวีรายงานข่าววิทยุก็ไปวิเคราะห์ไปวิพากษ์ไปวิจารณ์กันคนที่ชาวสงขลาส่งมา สี่แสนห้าหมื่น เสียง สี่แสนห้าหมื่น คะแนน ศักดิ์ศรีมันไม่เท่ากัน อำนาจในการต่อรองมันไม่เท่ากัน ฐานะตำแหน่งที่เขาจะมอบให้แทนที่เพื่อน จะเลือก คนที่มีคะแนนมากที่สุดสามารถที่จะชี้ได้เลย ผมขอเป็นประธานกรรมาธิการ ชุดนั้นชุดนี้ชุดโน้น ที่จะเป็นประโยชน์สำหรับผม ผมเสนอให้ตั้งกรรมาธิการฮัจญ์ ร่วมระหว่างสองสภา ผมจะทำหน้าที่ประสานเรื่องแก้ไขปัญหาฮัจญ์ของเราทั้งหลายเพราะผมมีฐานเสียงไปจากสงขลาทั้งพุทธทั้งมุสลิมทั่วไปให้การสนับสนุนผมเข้ามาฝากไว้แค่นี้ครับ คิดให้ดี ไตร่ตรองให้ดี ใช้โทรศัพท์มือถือ ให้เป็นประโยชน์ สิบสี่ วันที่เหลือเนี่ย ใครมีพรรคมีพวกอยู่ที่ไหน ช่วยกันบอกว่า ชาวสงขลาทุกคน ต้องทำหน้าที่นี้ เพื่อศักดิ์ศรีของชาวสงขลา เพื่อทำสงขลาให้เป็นสากล เพื่อสร้างความ ภูมิใจ ให้กับคนสงขลา เพราะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่ไหนที่ไหนเขาก็คิดอย่างนี้ แต่สงขลาสำคัญ เพราะสงขลาคือ จังหวัดชายแดน เอาแผนที่มาดูสงขลาคือศูนย์กลางของอาเซียน จากสงขลาลงไปสุดเกาะอินโดนีเซียสงขลาขึ้นไปสุดชายแดนลาวกับจีนเนี่ย ระยะทางพอๆกัน จุดศูนย์กลางมันอยู่ตรงนี้ และท่านจะไม่ใช้โอกาสนี้เพื่อสร้าง ความ ภูมิใจ และอำนาจต่อรองให้สงขลาหรือวันที่สามสิบเนี่ย คิดกันให้ดี ผมไม่ได้ไปเชียร์ใคร มาบอกว่าหน้าที่ของสวนั้นต้องไปทำอะไร ทำแทนเรา และช่วยกันจรรโลงช่วยกันชำระล้างหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ถูกต้อง ให้มันดีกว่านี้ ให้มันเป็นของเรามากกว่านี้ ให้มันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากกว่านี้ทำได้อย่างนี้ หลายสิ่งหลายอย่างแก้ได้ รวมทั้ง กิจกรรมกิจการ การบริหารการจัดการฮัจญ์ของท่านด้วย ฝากไว้เท่านั้นแหละครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านเลขา